สวัสดีค่ะ 1 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง 1 ล้านดวงใจ 20 6 8 10 3 90 100 100 กว่าบาท 100 กว่าบาท ขอบคุณ 3 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณ 3 ล้านดวงใจเด้อ โอ้ย หน้ามันให้ เอานี่โพะหน้ากันนะ แป้งโพะหน้าหน่อยกัน หน้ามันโพด แป้งโพะหน้าจักหน่อยกัน หน้ามันมันพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันไปอาบน้ำ แต่ว่ายังสิโพะแป้งไว้ซื่อดอก มันมันโพด มันมันหลาย เฮ็ดให้หัวล้านเฮาเหลี่ยม หน้ามัน เป็นคนหน้ามัน หน้ามันพี่น้องเอ้ย โอ้ย ฝุ่นแป้งเข้าตาแล้วบัดนี้ หน้ามันคักโพด เอานี่โพะๆ ไว้จักหน่อยเนาะ ไปอาบน้ำมันก็สิเซาหน้ามันโพะได้ก็ส่ำนั้น ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อ เป็นกำลังแรงใจให้ ขอบคุณหลายๆ ทางพี้ก็ขึ้นไลฟ์ไว้เด้พี่น้อง ทางพี้ก็ขึ้นไลฟ์ไว้ ขึ้นไลฟ์ไว้ หัวแต่ได้อันสอง คือได้สองหนึ่งเนาะ เนาะ หัวแต่ได้สองหนึ่ง ทางพี้หัวแต่ได้สอง แต่คุณภากรมา คุณพลากรบายดีพะนะ คุณพลากรมา ก็ไปแล้วล่ะ เหลือตั้งแต่นั่นไว้ กับคุณอภิรัตน์ ใจสุข คุณโนด เพิ่นก็สิไปแต่โดนแล้วติเบิ่งทรงเนาะ ป้าเดือนก็สิอันนั้น สวัสดีค่ะ 2 ล้านดวงใจ เอาทางพี้ลงก่อนเด้อพี่น้อง โทรศัพท์ฮ้อนเนาะ เอาทางพี้ลงก่อน ทางพุ้นหัวแต่ขึ้นเนาะ ขอบคุณเด้อคุณอภิวัฒน์ ขอบคุณคุณนั่น พารากอนไอติม ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณพลังบวก ขอบคุณสายดัน ขอบคุณพลังเงียบ ขอบคุณผู้มาเบิ่งย้อนหลังให้ก็ขอบคุณหลายๆ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ทุกข์อย่าพาน มารอย่าพ้อ เจอแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนา โชคดีมีชัยตลอดไป สุขภาพแข็งแรงทุกคนทั้งครอบครัวเด้อพี่น้อง ขอเอาบ้านนี้ลงก่อนเด้อ บ้านนั้นบ่ทันลง หัวแต่ขึ้น ป้าเดือนขึ้นบ้านนี้ไว้แต่โดนแล้วล่ะ เดี๋ยวสิเอาลงก่อน Bye, see you next time พี่น้อง บ้านนี้หัวตั้งแต่ขึ้น เพราะว่าป้าเดือนขึ้นสองบ้านเนาะ ขอบคุณ 1 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ขึ้นบ้านนี้ก่อน Hello, my friend. Thank you, you so much. Welcome the my house Duangduean. Thank you. ขอบคุณเด้อพี่น้อง บ่มีไผมา มี my friend มาก็ยังดี มาฮัลโหล ได้